คำศัพท์นี้อ่านว่า
1.
1 สะกดด้วย
O N E.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
2.
2 สะกดด้วย
T W O.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
3.
3 สะกดด้วย
T H R E E 3.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
4.
4 สะกดด้วย
F O U R.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
5.
5 สะกดด้วย
F I V E.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
6.
6 สะกดด้วย
S I X.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
7.
7 สะกดด้วย
S E V E N.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
8.
8 สะกดด้วย
E I G H T.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
9.
9 สะกดด้วย
N I N E.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
Ten.
10 สะกดด้วย
T E N.